สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการเขียนบันทึกครั้งที่สองนะครับอ่ะไปดูกันเลย สำหรับการเขียนบันทึกครั้งที่สองอ่าเช่นเดิมครับวันนี้คุณครูมีคำไทยใช้ให้ถูกมาให้นักเรียนดูทั้งหมดอ่าสองคำเหมือนเหมือนเดิมนะครับว่าคำไหนเขียนถูกหรือเขียนผิดนั่นเองอ่า คำว่าเกล็ดปลา เกล็ดปลาไหนถูกเอ่ย คำว่าเกล็ดต้องอ่า ผสมคำด้วยลอลิงนะครับผสมคำด้วยลอลิงคำควบกล้ำก็คือกอควบกับลอลิง กอลอเอดอเกล็ดนะครับเกล็ดปลาคำที่สองเขียนถูกต้อง เกล็ดปลาก็คือส่วนที่อยู่ทำไมเอ่ยเป็นแผ่นๆซ้อนกันนะคะเป็นสิ่งที่หุ้มตัวปลาไว้นั่นเอง ทบทวนความรู้เดิมของเราในวันนี้นะคะอ่าในชั่วโมงที่ผ่านมานักเรียนได้ เรียนรู้อะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับ การเขียนบันทึกในครั้งที่หนึ่งนะคะ อ่าในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการบันทึกเหตุการณ์ว่า นักเรียนเคยเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆหรือไม่ยกตัวอย่างเช่น ไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็ไปเที่ยวกับ โรงเรียนนะคะไปเที่ยวที่โรงเรียนนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง สถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกลาเวนเดอร์อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกทีลอซูนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับอันนี้เป็นทะเล อ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตั้งแคมป์อ่ะบนภูเขานะครับ อ่ะสำหรับนักเรียนคิดว่า เราต้องการถ่ายทอดความประทับใจในการเดินทางนั้นไว้นานๆจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ อ่ะจุดประสงค์ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือหนึ่ง บอกหลักการเขียนบันทึกเหตุการณ์ได้สอง เขียนบันทึกเหตุการณ์จากประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวได้และมีมารยาทในการเขียน เพิ่มเติมความรู้ใหม่ของเราในวันนี้นะครับก็คุณครูจะให้นักเรียนลองพิจารณาตัวอย่างการเขียนบันทึกเหตุการณ์ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังคร่าวๆวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้ หกสิบสี่ ฉันได้ไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามมาก ราวกับมนุษย์ปั้นแต่งไว้ เกาะนี้มีชื่อว่าเกาะสมุย อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉันเดินทางไปกับครอบครัวในช่วงปิดเทอม เกาะสมุยเป็นสถานที่สวยงามและน่าท่องเที่ยว และมีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันมากมาย เป็นสถานที่อุดมไปด้วยธรรมชาติ มีหาดทรายสวย ทรายสีขาวละเอียด แต่ละหาดจะมีชื่อเรียก ซึ่งฉันไม่ทราบว่าแต่ละชื่อมีที่มาอย่างไร เพียงแต่จำได้ว่ามีหาดเฉวง หาดนาเทียน หาดตลิ่งงาม และหาดละไมทุกๆหาดทรายที่ฉันพูดถึงนี้ มีเม็ดทรายสีขาวละเอียด น้ำทะเลสีคราม สายลมและแสงแดด ชายหาดที่ทอดยาวขนานไปกับทะเล ต้นมะพร้าวริมชายหาด และน้ำทะเลสีคราม ดูใสสะอาด ล้วนเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยว ที่เคยไปเกาะสมุยมาแล้วนะคะ ต้องหวนกลับไปอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า เกาะสมุยก็ยังมีกิจกรรมที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ชวนให้รู้สึกประทับใจกับความงดงาม และรู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริง ถ้ามีโอกาสฉันหวังว่าฉันจะได้กลับมาเที่ยวที่เกาะสมุยแห่งนี้อีกครั้งนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกเกี่ยวกับเกาะสมุยนะคะสำหรับนักเรียนแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าจากตัวอย่างที่นักเรียนได้ศึกษา เป็นการเขียนบันทึกที่ดีหรือไม่นะครับ อย่างไรนะคะอ่ะการเขียนบันทึกเหตุการณ์นะคะคุณครูจะอธิบายคร่าวๆก็เป็นการเขียนเรื่องราวที่เราเราได้พบเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อเป็นการบันทึกความรู้ เตือนความจำบรรยายความรู้สึก แล้วก็แสดงความคิดเห็นวันนี้ของฝากนะคะจากคุณครูให้เด็กๆคนเก่งภาระงานของนักเรียนวันนี้ให้นักเรียนทำใบงานที่หกเรื่องการเขียนบันทึกเหตุการณ์ท่องเที่ยว ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดว่านักเรียนเคยไปเที่ยวที่ไหน แล้วรู้สึกประทับใจที่ไหนบ้างนะครับ เอามาหนึ่งที่อ่าแล้วก็ตั้งชื่อเรื่องนะครับ ให้นักเรียนเขียนสรุปมาไม่ต้องเขียนยาวนะครับนักเรียนเขียนบันทึกเหตุการณ์จากประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ประทับใจ และให้ตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจนะครับ สรุปบทเรียนในวันนี้นักเรียนจะมีวิธีการพัฒนาการเขียนของตนเองอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การประเมินการบันทึกเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนไปอ่านทบทวนว่าด้านเนื้อหา ระดับคุณภาพดีมากดีพอใช้ปรับปรุง เขามีในเรื่องอะไรบ้างนะครับสองการเรียงลำดับเหตุการณ์ สามสำนวนภาษา และก็สี่มารยาทในการเขียน อ่ะ เกณฑ์การตัดสิน หนึ่งถึงสี่คะแนนเนี่ยก็คือปรับปรุง ห้าถึงแปดคะแนนก็คือพอใช้ เก้าถึงสิบคะแนนก็คือดี ส่วนสิบเอ็ดถึงสิบหกคะแนนก็คือดีมากนะคะ เกณฑ์การผ่านคือนักเรียนต้องอยู่ในระดับพอใช้ขึ้นไปก็คือ ห้าถึงแปดคะแนนนั่นเอง ค่ะสำหรับบทเรียนในครั้งต่อไปเราจะมาคุยกันในเรื่องของนิทานพื้นบ้านไทย สำหรับวันนี้นะคะครูโด่งก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ที่ต่อไปสวัสดีครับ